Ho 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 ho!
เกมจิตวิทยาภารกิจลับพิชิตของมีค่าที่ช่วยบ่งบอกตัวตนและสีนำโชคของคุณ วันนี้นะครับผมมีเกมจิตวิทยาสนุกๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ โดยว่ามีกติกาดังนี้นะครับ ผมนะครับจะให้ทุกคนนะครับเลือกของจาก1สิ่งนะครับในภาพทั้ง4ภาพนี้เลยนะครับ ถ้าเลือกแล้วไปกันเลยนะครับ คนที่เลือกนาฬิกาหายาก ถ้าคุณเลือกข้อนี้สีที่เหมาะกับคุณก็คือสีน้ำเงินและสีเหลือง คุณเป็นคนที่มีลุคที่มั่นใจเนียบๆเป็นคนที่มีทรงมีมาดพอสมควร เวลาเข้าหาคุณ คุณไม่กลัวที่จะเข้าไปพูดคุยก่อน คุณเป็นนักวางแผนที่ดี เพราะเมื่อไหร่ที่คุณวางแผน คุณจะทำตามแผนที่คุณตั้งไว้แบบเป๊ะๆ แม้กระทั่งในเรื่องของความรัก คุณก็ต้องวางแผนเตรียมตัวก่อนที่จะเผยความรู้สึกออกมา คุณเป็นคนที่ใจเย็น แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ใจร้อนที่ไม่แสดงออกมาเท่านั้นเอง คุณเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องและขี้ลกอีกต่างหาก ภาพวาดสุดหรู ถ้าคุณเลือกข้อนี้ สีที่เหมาะสมกับคุณก็คือสีแดงแล้วก็สีส้ม คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์ในการเลือกซื้อของสิ่งต่างๆ สะดุดตากับของได้ง่าย เป็นคนที่ชอบหรือหลงไหลรักใคร คุณไม่กิ๊กกักความรู้สึกของตัวเอง ชอบก็บอกว่าชอบและจะแสดงออกให้ฝ่ายอื่นรู้ เห็นใจลุยแบบนี้แต่ก็แอบเขินแบบสุดๆ ทำไงได้คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เลยอยากบอกมากกว่าที่จะเขินอาย เป็นคนที่จัดการอารมณ์ได้ดี สลับอารมณ์เก่ง และรู้สึกไม่ดีคุณจะสลัดทิ้งไปทันที คุณมีจิตวิญญาณสไตล์ติดอีกด้วย แจกันเก่าหายาก ถ้าคุณเลือกข้อนี้สีที่เหมาะสมกับคุณเลยก็คือสีม่วงแล้วก็สีเขียว คุณเป็นคนที่พูดหรือทำอะไร ต้องการให้มีการตอบสนองกลับ หรือว่ามี react กลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม คุณไม่ชอบการพูดคนเดียว แล้วไม่มีเสียงตอบรับกลับมา คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา รักความยุติธรรม ไม่ค่อยฟังค่อนข้างดื้อ แต่จะไม่เถียงออกมา คุณเลือกที่จะอดทนฟัง แต่ก็จะไม่ทำตาม คุณเป็นคนที่ทำตามความเชื่อของตัวเองมากกว่า จะไม่ค่อยทำตามคำสั่งใคร เป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงมากๆ สุดท้ายนะครับ หีบเก่าล้ำค่า ถ้าคุณเลือกข้อนี้ สีที่เหมาะสมกับคุณเลยก็คือ สีน้ำตาลและสีครีม คุณเป็นคนที่เดินทางสายชิล รักสงบ ติดดินเรียบง่าย แต่มีคุณภาพ ไม่ชอบใช้ชีวิตหวือหวา หรือว่าใช้เงินแบบสิ้นเปลือง นิสัยลึกๆ คุณเป็นคนที่แสนจะอบอุ่น และมีอารมณ์ที่อ่อนไหวกับคำพูดของคนอื่น ถ้าคุณได้รักหรือชอบใครสักคนแล้วจะดูแล take care แบบสุดๆ และจะเป็นไอ้เต้าไมโครเวฟที่อ่อนโยน ใครได้คุณเป็นคู่ชีวิต บอกเลยว่าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ยกนิ้วคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงและจริงจัง ถ้าสนใจอะไรแล้วคุณจะศึกษาจนรู้ลึก รู้จริงก็ว่าได้เอาละครับคำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าภาพวาดสุดหรู สีที่เหมาะกับคุณคือสีอะไรบ้าง เอาละครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม